สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ มาอัปเดตรถครอบครัวเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Fortuner สีดำค่ะ 2.7V นะคะเบนซินนะคะสำหรับคันนี้รถปี 2013 ตัว 15 ค่ะ นะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถครอบครัวนะคะ ไว้วิ่งงานหรือใช้ส่วนตัวนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น Toyota Fortuner สีดำ 2.7V รถปี 2013 ตัว 15 ราคาเสนอขายอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เครื่องเงียบลูกค้าจะนำไปติดแก๊สเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้เป็นสีดำรถสภาพสวยเดิมๆนะคะ รถไม่ช้ำนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีเปลี่ยนสี ไม่มีกับเครื่องมาแน่นอนนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ ได้เป็นรถสีดำเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพรถนะคะคันนี้นะคะสวยเดิมนะคะ ลูกค้ามีประวัติเครดิตหรือไม่มีประวัติเครดิตนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยออกรถ0 บาทได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์หรือนะคะ ซื้อสดเรามีเล่มพร้อมโอนให้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถกันก่อนได้เลย นะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ฟรีนะคะสำหรับ นะคะ รถ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ จะได้เป็นขับ 2 นะคะ เบนซินนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมจอหน้านะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่105,000นะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ รายละเอียดนะคะ สภาพรถพร้อมใช้งานนะคะ สนใจดูรถได้ทุกวันนะคะ ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เบาะคนขับนะคะ ได้เป็นปรับไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีพรมให้ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของโครงสร้างรถบอดี้รถนะคะ สภาพเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ในส่วนของตัว โครงสร้างนะคะ โดยรวมนะคะ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อค่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นระบบเกียร์ออโต้ขับง่ายๆเลยค่ะ นะคะ ลูกค้าที่สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ 064-146-2466 นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ ที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ นะคะเบาะแถวที่3สามารถพับเก็บได้ใส่สัมภาระได้เลย นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รายละเอียดรถนะคะสวยๆแบบนี้นะคะสนใจนะคะ ก็เข้ามาทดลองขับรถกันได้ค่ะหรือเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย 64 เข้ามาสุดซอยนะคะ สามารถติดต่อที่เบอร์ปุ้ยได้ตลอดค่ะ 064-146-2466 นะคะในส่วนของ Toyota Fortuner นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ 2.7V นะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดของตัวรถนะคะ สภาพรถพร้อมใช้งานนะคะ ก่อนรับรถนะคะลูกค้าเรามี ถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะคะก่อนรับรถนะคะทุกครั้งเลยนะคะลูกค้าซื้อสดนะคะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับปุ้ยได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ 0641462466 นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะอยู่ที่ เปิดทำการทุกวันนะคะที่ถนนเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ อันนี้จะไม่มีกล้องหลังมาให้นะคะ อันนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะคะก็จะเป็นเดิมๆนะคะในส่วนของตัวรถนะคะแบบนี้ หากลูกค้าสนใจก็นะคะอยากจะติดตั้งกล้องหลังเพิ่มนะคะก็ยินดีนะคะ เรามีบริการ นะในส่วนของแถมให้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะอย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะปุ้ยจะมาอัปเดตรถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพบกับการอัปเดตรถคันไหนนะคะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ